สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์ BANKFIT เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาซื้ออาหาร clean ๆง่ายๆนะผมอยากให้ทุกคนที่ลดหุ่นหรือว่ารักษาสุขภาพเนี่ยมาซื้ออาหารกันผมจะมาแนะนำอาหารที่มันแบบ clean ๆแล้วก็ง่ายๆเดี๋ยวพา ไปทำอาหารแบบงบประหยัดประหยัดง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากวุ่นวายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับอันดับแรกผมก็จะมาโซนผักก่อนนะครับผมก็มะเขือเทศราชินีเนี่ยก็ เอาไปกินเล่นได้นะครับผมถือว่าอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ผมก็จะเอาสลัดนะครับผมสลัดนี้กินได้หลายอย่างมากทำได้หลายเมนูมากเพราะว่า เราเอาไปกินกับนู่นกับนี่ได้หมดเลยนะครับผมผักสลัด คือมันกินง่ายแล้วก็กินได้หลายเมนูมากนะครับ หรือว่าเราจะเอาทำทานตอนที่มื้อดึกที่เราหิวๆก็ได้เหมือนกันผักสลัดเนี่ย ถือว่ามันหลายประโยชน์มากก็เลยเอาไปนะครับผมแล้วต่อมาก็จะเป็นพวกกล้วยอะไรเงี้ยพวกผลไม้อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเราจะกินอะไรแต่ว่ากินเยอะไม่ดีนะครับผมก็กินแค่สักลูก2ลูกประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะครับผมมะเขือเทศราชินีถ้าใครกินไม่ได้ก็เอาผลไม้อย่างอื่นไปแต่ผมว่ามันง่ายดีแล้วก็เป็นผักผลไม้ที่มันโอเคนะครับผม แล้วก็แครอทนี่ก็หลากหลายเหมือนกันนะครับผมก็จะปั่นกินตอนเช้าหรือว่าจะเอาไป ทำใส่กับสลัดอะไรอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกันเลือกไปติดตู้เย็นไว้เลยเอาสักประมาณ 3-4 ลูกก็พอนะครับผมถ้าสมมุติว่า เราเอาไปเยอะเดี๋ยวมันเหี่ยวมันเน่าก่อนเรากินไม่ทันนะครับไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวเรามาซื้อ บ่อยๆเพราะว่ามันจะได้สดใหม่ทุกครั้งนะครับผม พวกผักอะไรเงี้ยเราก็เลือกว่าเราจะทำเมนูอะไรส่วนอันนี้ผมเอาไปเผื่อเป็นเมนูต้มยำด้วยนะครับ พวกผลไม้ น้ำตาลต่ำก็จะเป็นพวกแอปเปิลแอปเปิลเขียวหรือว่าแอปเปิลไม่เขียวก็ได้เหมือนกันนะครับผมโดยส่วนตัวผมจะชอบแอปเปิลที่มัน ไม่เขียวมันจะออกหวานๆหน่อยนิดนึงน้ำตาลจะหวาน จะเยอะกว่าแอปเปิลเขียวแค่นิดเดียวเองไม่ได้อะไรมากมาย แล้วก็เป็นพวกโปรตีนนะครับแหล่งโปรตีนผมก็จะมีปลาแล้วก็มีพวกไก่อะไรอย่างงี้นะผมปลาถูกๆก็จะเป็นปลานิลนะครับผม โลละ79 บาทเห็นไหมครับง่ายๆเอง แล้วก็ ราคานี่มันถูกมากแล้วเป็นแหล่งโปรตีนที่มัน ได้น้อยกว่าไก่นิดนึงแต่ว่ามันก็ ถ้าเราจะกินไก่ทั้งปีทั้งชาติเลยก็ไม่ไหวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่ง ซึ่งโลนึงเนี่ยก็กินได้ประมาณ2คนนะครับผมถ้าทำ คนเดียวนี่โลนึงก็กินไม่หมดนะครับผมแล้วก็สั่งเขาทำก็ได้หรือว่า จะทำเอาเป็นตัวก็ได้นะครับนี่คือแหล่งโปรตีนนะครับผม ของเราที่เราจะซื้อไปทำแล้วก็ต่อมาผมก็จะไปซื้อพวกไก่สับนะครับผม ไก่สับนี้ก็จะเมนูได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นข้าวต้ม ตอนเช้าๆนะครับผมหรือว่าเอา ไปทำเป็นผัดกะเพราก็ได้หรือว่าจะไปผัดใส่ผักนู่นผักนี่ได้หมดเลยนะครับผมเมนูไก่ส่วนใหญ่ผมจะกินเมนูไก่นะครับผม แล้วก็เป็นพวกอกไก่นี่ก็ผมก็จะเอาไปปั่นเป็น พวก เอาไปปั่นทำเป็นพวกตอนเช้าทำเป็นเว อกไก่กินเองนะครับผมก็คืออกไก่ปั่นนั่นแหละแปลงเป็นเวในรูปแบบอาหารคือมันเป็นสารอาหารเรากินได้ตลอดเวลาเลยข้อดีของอกไก่ปั่นก็คือ เรากินได้ตลอดถ้าเป็นเวโปรตีนเราก็จะ กินแล้วก็ต้อง เพิ่มด้วยสารอาหารด้วยนะครับผม แล้วพวกนมอะไรอย่างนี้ผมก็จะเอานมพวกนมจืดไปด้วยนะครับผมหรือว่าพวก นมถ้าใครแพ้นมอะไรก็เลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็จะแยกออก กันไปพวกโยเกิร์ตอย่างนี้ก็กินได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นอาหารแบบหลังกินข้าวเสร็จเราก็จะกินด้วย จะบอกว่าของหวานก็เราก็ต้องดูนะครับผมเราไม่ใช่ว่าจะเอาแบบพวกหวานๆไปนะครับเราก็ไปแปลงเอาพวกใส่น้ำตาลหญ้าหวานใส่อะไรอย่างนี้ก็เป็นของหวานได้นะเป็นของหวานที่ดีต่อสุขภาพ พวกนมอย่างเงี้ยผมก็จะกินถ้าเป็นนมวัวมันก็จะกินเยอะไม่ค่อยได้แล้วแต่คนนะครับผมแต่นี่ผมกินนมจากถั่วเหลืองนะครับผมนมน้ำตาล 0% เลยนมจากน้ำเต้าหู้ ถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับ ของที่เราซื้อวันนี้ก็ราคาประมาณ พันกว่าบาทนะผมก็ 1,100 กว่าบาทแล้วก็ ที่ซื้อมาเนี่ยถือว่ากินได้หลายวันนะครับผมเห็นอย่างเงี้ยถ้าเราไปซื้อข้างนอกมันแพงกว่านี้อันนี้ผมกินกัน2คน1,000 กว่าบาทตกคนละ500นะครับนี่เมนูง่ายๆผมจะพาทำวันนี้ก็คือ เป็นเมนูนึ่งปลาง่ายๆนะผมแล้วก็เอาปลามาเลยเห็นไหมครับอันนี้คือซื้อจากแมคโครที่เขาทำมาให้แล้วก็ใส่ผัก นะครับผมแล้วก็ใส่พวก อะไรจัดแจงลงไปให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเพราะว่าของคลีนๆอย่างนี้เราไม่ต้องปรุงนะครับไม่ต้องใส่เกลือใส่อะไรมากมายแล้วก็ปิดนึ่งไว้ประมาณ30นาที นะครับง่ายๆไปอาบน้ำแล้วก็มากินได้เลยนะครับผมนี่คือเมนูง่ายๆหลังจากนึ่งปลาเสร็จนะครับผมอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆกินผมทำกินทุกเช้าเลยก็จะเป็นพวกอกไก่ปั่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไก่ที่ผมต้มแล้วก็เอาน้ำคาวออกแล้วก็ ทำไว้เป็นก้อนแบบนี้นะครับผมคือก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณเท่ากับเวย์1สกู๊ปนะครับที่ผมทำไว้ก็จะมีนมแล้วก็กล้วยนะครับผมที่จะปั่นเข้ากันง่ายๆตอนเช้านะครับผมก็โปรตีนเน้นๆนะครับผมแล้วก็มีพวกผลไม้ด้วยจากกล้วยนะครับอันนี้ก็จะใส่ประมาณเวย์2สกู๊ป ประมาณ60กรัมนะครับผม 50-60 กรัมโดยประมาณนี้อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับใส่กล้วยลงไปแล้วก็นมลงไปนะครับผม ถ้าใคร ชอบหวานด้วยก็ใส่น้ำตาลหญ้าหวานลงไปด้วยหรือว่าถ้าไม่ใส่ก็ได้แต่ผมชอบหวานเพราะว่าน้ำตาลหญ้าหวานมันก็ไม่ได้ อะไร เสียสุขภาพอะไรมันเป็นน้ำตาลหญ้าหวานจากหญ้าหวานนะครับอันนี้ก็จะเป็นผงโกโก้นะครับผมที่ไม่มีน้ำตาลใส่ไปเพื่อความหอมแล้วก็มันจะกินง่ายแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าให้มันลื่นๆหน่อยนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมเดี๋ยวจืดครับ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันนี่คือเมนูง่ายๆสำหรับผมตอนเช้านะครับผมพอทำออกมาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมโปรตีน60กรัมบวกกับที่เรากินอีกก็ ทั้งวันก็ยังไงก็เหลือนะครับ นี่คือที่ผมทำทุกเช้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง BANK FIT ไว้ด้วยอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้วันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่พีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ